สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน ไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดเลยค่ะ วันนี้โอ้โหดูงานเจ๊เกียวเพียบเลย มาส่งท้ายปีเก่านะคะ ให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ยิ้มรับวันปีใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ยังไงก็ต้องทิ้งทวนกันนะคะ อะไรที่ไม่ดีนะคะ ก็ปล่อยผ่านปล่อยข้ามไปนะคะ อย่าไปเก็บมาใส่ใจ ที่เจ๊เกียวทำคลิปนะคะ มาบอกเพื่อนๆเจ๊เกียวก็กำลังทำอยู่ <laughs> ทำได้มากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่นะคะ แต่ถ้าหากว่าเราพยายามแล้วมันต้องผ่านไปให้ได้ค่ะ เจ๊เกียวกำลังวิวคลิปใครอยู่ไม่เลอะนี่ ไม่ได้วิวหรอกค่ะ เผอิญว่าน้องเขานะคะ เคย เคยไปติดตามนะคะ แล้วก็นานมากไม่เคยเข้าไปในไลฟ์สดน้องเขาเลยค่ะ วันนี้เจ๊เกียวก็รู้สึกว่า เอ๊ะ น้องคนนี้เราเคยไปติดตามแล้วทำไม ทำไมเราไม่เคยเข้าไปเลย ก็เลยวันนี้เข้าไปอยู่กับน้องเขานานมากเป็นพิเศษนะคะ เพราะอย่างที่เจ๊เกียวบอกนะคะ ว่าช่วงเช้าเจ๊เกียวอาจจะไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ ก็ตามไปดูน้องๆนะคะ ที่ทำช่อง แล้ววันนี้ก็ถึงคิวน้องเพนสตอรี่ฝากด้วยนะคะ ฝากน้องเพนสตอรี่ด้วยนะคะกำลังทำชั่วโมงอยู่ ยังไงก็ช่วยไปวิวคลิปเธอหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เอ๊ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ฝากด้วยนะคะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน ขอฝากน้องเพนสตอรี่คนหนึ่งนะคะ หลังจากที่เมื่อเช้านี้ก็เข้าไปดูน้องๆหลายช่องนะคะ หลายช่องค่ะ กนกวันก็โอเคแล้วนะคะ ก็ยังเหลือสุนันท์ชาแนลนะคะ ที่ ยัง ยังอีกหลายบาทเลยค่ะ ยังไงนะคะเพื่อนๆ ถ้ามือยาวนะคะ ช่วยนิดนึงค่ะ สุนันท์ชาแนลฝากด้วยนะคะ แล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ อยากจะบอกเพื่อนๆว่าอะไรถ้าไม่ดีนะคะ ปล่อยมันทิ้งไปวันนี้เลยนะคะ ปล่อยมันทิ้งไปเลยค่ะ อาจจะ ตอนนี้มันไม่มีกิจกรรมนะคะ สวดมนต์ข้ามปี แต่เราสามารถสวดได้นะคะ สวดอยู่กับห้อง ทำจิตใจให้สงบ นั่งสมาธิให้ดีๆนะคะ ตั้งใจนะคะ มันก็เราสวดตอนข้ามปีนี่แหละค่ะ จะได้เป็นสิริมงคลข้ามปีไปในปีใหม่ อย่าพกพาสิ่งที่เลวร้ายไปกับเราเลยนะคะ ปล่อยทิ้งวันนี้ค่ะ และเราจะไม่พูดถึงมันอีก ไม่ว่ากรณีใดทั้งสิ้นนะคะ สิ่งที่ไม่ดีนะคะ เราจะปล่อยมันทิ้งไป เราจะไม่เอามันข้ามปีไปนะคะ แล้วถ้าเจ๊เกียวเนี่ยพูดผิดพลาดพลั้งไปนะคะ กับเพื่อนๆคนใดคนหนึ่งนั้นในอดีต ต้องขอโทษด้วยนะคะ ต้องขอโทษตรงนี้ และหวังว่ามันคงจะจบไปในวันนี้นะคะ วันที่หนึ่งเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ มาดีเราก็อ้าแขนรับค่ะ นะคะ ทุกคนเลยค่ะ เพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ ในปีใหม่ที่จะมาเยือนนี้ ทุกคนเลยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ บ๊ายบาย